สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davison Street Bob นะคะเป็นรถปี 2020 ค่ะ คันนี้สเปค MLY นะคะ ประกอบไทยเครื่องยนต์ 107 Cubic ค่ะ เลขไมล์คันนี้ 9,895 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davison Softail Street Bob คันนี้นะคะลูกค้า สเปคของตัวรถค่ะ ก็เป็นสเปค MLY นะคะ ตัวประกอบไทยค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight นะคะ 107 ค่ะ 107 Cubic 1745 cc ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานค่ะ จะมีเพจ Harley Davison ติดที่ด้านข้างถังน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีเส้นแบบนี้นะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อเป็น TBR นะคะ คันนี้กรอง Stage 1ค่ะ จูน Screaming Eagle นะคะโม่งก็เป็นโม่ง club style Memphis Shade ค่ะ ตุ๊กตานะคะบวกกับแฮนด์ค่ะ สูงรวมกัน 10 นิ้วนะคะ เบาะตอนเดียวยาว club style ค่ะ แล้วก็ Sissy bar HD นะคะ แคชบาร์ก็เป็น แคชบาร์ club style นะคะ รุ่นนี้คือสุดยอดขายดีของตอนนี้เลยนะคะ ลูกค้า Street Bob นะคะ เครื่องยนต์ก็คือ 1,745 ซีซีค่ะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป รถน้ำหนักเบาขี่ง่าย ขี่ใช้งานได้ทุกวันนะคะ ขี่ไปทำงานก็ได้ค่ะ ยางคันนี้เป็นยางใหม่ด้วยนะคะ เป็นยาง Michelin Scorched นะคะ ยางใหม่กริบเลยค่ะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เส้นยางคือยังอยู่หมดเลยนะคะ ใส่โม่งมาเรียบร้อยค่ะ เดินทางไกลได้เลยนะคะ ฝาเดอร์บี้ HD ค่ะ รถปี 20 แท้และเกียร์ T20 นะคะลูกค้า ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุด รถพร้อมใช้งานค่ะ รถสวยนะคะ คันนี้เจ้าของดูแลดีมากๆค่ะ สายจอดนะคะสำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวการผ่อน เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ